สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะพี่ๆคะวันนี้นะคะกลับมาพบกับช่องมนต์รักพระบ้านนะพี่ๆนะ EP นี้นะคะพี่ๆเป็น EP ที่ 94 แล้วนะคะ เปิดกันราคาของเรานะคะยังเหมือนเดิมเลยนะพี่ๆนะอยู่ที่300บาททุกรายการเลยนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ๆค่าจัดส่งจะอยู่ที่50บาทนะคะพี่ๆที่เข้ามาชมนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยนะ ช่องทางการติดต่อของเรานะคะพี่ๆคะยังเหมือนเดิมเลยคือพี่ๆสามารถโทรเบอร์นะคะ 0808518529 นะ ID Line ค่ะ mild_6947 นะพี่ๆนะหรือพี่ๆนะคะค้นหาผ่านหมายเลขมือถือนะคะพี่ๆเบอร์นี้ได้เช่นกันนะคะ มาค่ะพี่ๆคะเรามาเริ่มรายการแรกดีกว่าค่ะ รายการแรกของเรานะคะพี่ๆคะเป็นเหรียญนะคะของหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ๆนะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะคะเปิดมารายการแรกเลยนะคะ มาค่ะรายการต่อมานะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่2นะพี่ๆนะ เป็น ฉลุนะคะพี่ๆค่ะของพระพุทธโสธรนะพี่ๆนะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่2นะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะด้านหน้านะคะพี่ๆด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะพี่ๆมีพร้อมกรอบให้ด้วยนะพี่ๆนะรายการนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆรายการนี้ค่ะมาค่ะรายการถัดมานะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะคะรายการที่3นะพี่ๆนะ เป็นเหรียญนะคะของหลวงพ่อฉุยนะพี่ๆวัดคงคารามนะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยพี่ๆได้พร้อมกล่องด้วยนะคะ ตัวเหรียญนะคะพี่ๆค่ะสักครู่นะคะ ตัวเหรียญนะคะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะ นี่เลยนะคะด้านหน้าค่ะพี่ๆนี่เลยนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ นี่เลยค่ะ มาค่ะพี่ๆค่ะรายการถัดมานะพี่ๆนะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่3นะพี่ๆนะ ขอไปค่ะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่4นะพี่ๆเป็นเหรียญนะคะของหลวงพ่อคูณนะคะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะพี่ๆนะได้พร้อมกรอบด้วยนะคะกรอบกันน้ำกันฝุ่นได้นะคะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะเป็นของวัดบ้านไร่นะพี่ๆนี่เลยนะคะ หายไปนานเลยนะพี่ๆนะหนูต้องขออภัยนะคะเป็นไข้อยู่นะคะพี่ๆนี่ก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่แต่ว่ากลัวพี่ๆคิดถึงกันนะเลยมาลงคลิปให้ชมกันก่อนนะคะมาค่ะรายการนี้นะคะรายการที่5นะคะพี่ๆค่ะเป็นพระปุหนังนะคะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะพี่ๆนะพี่ๆได้พร้อมกรอบด้วยนะคะนี่เลยค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะนี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะสวยๆเลยนะพี่ๆนะรายการนี้นะคะมาค่ะรายการถัดมานะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ รายการนี้รายการที่6นะพี่ๆนะเป็นตะกรุดนะคะพร้อมเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะเดี๋ยวหนูให้ดูตรงเหรียญหลวงปู่เอี่ยมก่อนนะคะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะตัวตะกรุดนะคะพี่ๆค่ะจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนี่เลยนะคะ เป็นตะกรุดติดพร้อมเหรียญแบบนี้เลยนะพี่ๆนะมาค่ะรายการถัดมานะคะรายการนี้นะคะรายการที่7ค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่7นะพี่ๆนะมีภาพถ่ายนะคะของหลวงพ่อจงนะพี่ๆนะแล้วก็เป็น อันนี้นะคะเป็นหลวงพ่อจงอะค่ะพี่ๆขานี่เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้พี่ๆได้พร้อมกรอบด้วยเลยนะคะสวยๆเลยนะคะ มาค่ะรายการถัดมานะพี่ๆนะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่8นะคะพี่ๆคะเป็นเหรียญนะคะของหลวงพ่อฉุยนะพี่ๆนะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะพี่ๆได้พร้อมกรอบด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลย มาค่ะรายการถัดมานะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่10นะพี่ๆนะเป็นเหรียญซ้อนนะคะของหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะพี่ๆคะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะพี่ๆได้พร้อมกรอบด้วยนะคะพี่ๆมีฝังเพชรรอบกรอบแบบนี้เลยนะคะด้านหลังค่ะพี่ๆคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะเป็นยันนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาค่ะรายการถัดมานะคะรายการนี้รายการที่10นะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมนะคะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่เลยค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะเป็นของวัดปราสาทเยอะเหนือนะพี่ๆนี่เลยนะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะคะ มาค่ะพี่ๆคะมาต่อกันรายการที่11นะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะพี่ๆคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆคะอยู่ด้านบนแบบนี้เลยนะคะด้านหน้านะคะจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่เลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆได้พร้อมกรอบด้วยนะพี่ๆนะรายการนี้นะคะด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่เลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆมาค่ะรายการถัดมานะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่12นะพี่ๆนะเป็นเบี้ยแก้นะคะพี่ๆคะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่เลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆด้านหลังนะคะ นี่นะคะพี่ๆสวยๆเลยนะคะรายการนี้นะคะ มาค่ะรายการถัดมานะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่13นะพี่ๆนะเป็นเต่านะคะพี่ๆคะหนูไม่ทราบที่นะคะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่เลยค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะนี่เลย สวยๆเลยนะคะพี่ๆคะรายการนี้นะคะ มาค่ะรายการถัดมานะคะพี่ๆคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่14นะพี่ๆนะ เป็นพระปิดตานะคะพี่ๆคะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่เลยนะคะ มาค่ะรายการถัดมานะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่15นะพี่ๆนะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆค่ะแบบนี้เลยได้พร้อมกรอบด้วยนะคะพี่ๆนี่เลยนะคะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ นี่เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ มาค่ะรายการต่อมานะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่16นะพี่ๆนะเป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยได้พร้อมกรอบด้วยนะคะพี่ๆด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยนี่เลยค่ะ นี่เลยนะพี่ๆนะ มาค่ะรายการถัดมานะคะรายการนี้รายการที่17นะคะพี่ๆค่ะ ได้พร้อมกรอบด้วยนะเป็นพระปิดตานะคะรายการที่17ค่ะด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะนี่เลยค่ะ สวยๆเลยนะพี่ๆนะรายการนี้นะคะ มาค่ะรายการถัดมานะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะคะ รายการที่18นะพี่ๆนะ เป็น พระ25ศตวรรษนะคะพี่ๆเป็นพระลีลานะนี่เลยค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนี่ค่ะได้พร้อมกรอบด้วยนะพี่ๆนะด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะนี่เลย มาค่ะรายการถัดมานะคะรายการนี้รายการที่19นะคะพี่ๆเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลย นี่เลยค่ะด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะนี่เลยนะคะพี่ๆพี่ๆชอบรายการใดสนใจรายการใดนะคะเข้ามาสอบถามกันได้นะพี่ๆนะช่องทางการติดต่อของเราบอกไว้แล้วข้างต้นนะคะมาค่ะรายการถัดมานะคะรายการนี้รายการที่20นะพี่ๆนะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆค่ะได้พร้อมกรอบด้วยนะพี่ๆนะนี่เลยนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่เลยนะคะสวยๆเลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ มาค่ะรายการถัดมานะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่21นะพี่ๆนะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยได้พร้อมกรอบด้วยนะพี่ๆนะด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ นี่เลยค่ะมาค่ะรายการถัดมานะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะคะรายการที่22นะพี่ๆนะ เป็น จอบนะคะของหลวงพ่อไปนะคะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ มาค่ะรายการถัดมานะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่23นะพี่ๆนะเป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลย นี่เลยค่ะ ได้พร้อมกรอบด้วยนะพี่ๆนะ ด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ รายการถัดมานะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่24นะพี่ๆนะเป็นพระอุปคุตนะคะถือบัวเข็มนะพี่ๆนะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนี่เลยค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่เลยค่ะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะมาค่ะรายการถัดมานะพี่ๆนะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่25นะพี่ๆนะ เป็นพระปิดตานะคะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลย นี่เลยนะคะด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ มาค่ะรายการถัดมานะคะพี่ๆรายการนี้นะคะพี่ๆรายการที่26นะพี่ๆนะเป็นตะกรุดนะคะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะนี่เลยนะคะ เป็นตะกรุดนะพี่ๆนะนี่เลยค่ะ มาค่ะรายการถัดมานะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะคะรายการที่27นะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อปานนะคะขี่หนุมานนะพี่ๆนะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะพี่ๆนี่ค่ะ ด้านหน้านะคะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะพี่ๆได้พร้อมกรอบด้วยนะคะนี่เลยค่ะ มาค่ะรายการถัดมานะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะคะรายการที่28นะพี่ๆนะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆขุนแผนหลวงปู่ทิมพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะได้พร้อมกรอบด้วยนะพี่ๆนะรายการนี้นะคะนี่เลยค่ะสวยๆเลยนะพี่ๆนะนี่ค่ะด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะนี่เลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ด้านหน้าให้ชมอีกหนึ่งรอบนะพี่ๆนะนี่ค่ะ มาค่ะรายการถัดมานะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่29นะพี่ๆนะ อันนี้นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นรายการที่29นะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อจงนะคะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวหนูขออนุญาตนะคะ นี่เลยนะคะด้านหน้านะพี่ๆนะนี่เลยค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะ ทั้งหมดนะคะพี่ๆค่ะทั้งหมดจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะจะมี หักของปลาตะเพียนนะคะพี่ๆค่ะอยู่2ตัวแบบนี้นะอยู่ในกรอบเดียวกันเลยค่ะพี่ๆนี่ค่ะ มาค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญนะคะของหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามนะคะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะพี่ๆนะได้พร้อมกรอบด้วยนะคะด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะนี่เลยค่ะ สวยๆเลยนะพี่ๆนะรายการนี้นะคะจบกัน30รายการนะคะพี่ๆชอบรายการใดสนใจรายการใดนะคะสามารถนะคะที่ช่องทางการติดต่อของเราพี่ๆสามารถโทรเบอร์นะคะ 0808518529 นะคะ ID Line ค่ะ mild_6947 นะพี่ๆนะหรือพี่ๆนะคะค้นหา ID Line แล้วไม่เจอ LINE หนูนะคะค้นหาผ่านหมายเลขมือถือนะคะเบอร์นี้ได้เช่นกันนะพี่ๆนะสำหรับวันนี้นะคะพี่ๆค่ะมนต์รักพระบ้านนะคะทำผิดพลาดประการใดนะหนูต้องขออภัยนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้ค่ะขออนุญาตลาพี่ๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ